สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ผมมาเล่นเกม Untitled Boxing Game หรือเกมชกมวยที่ไม่มีชื่อ ดูซิว่าวันนี้ผมจะทำได้ดีแค่ไหนผมได้เล่นเกมนี้มาแล้วนิดนึงนะครับ เอ่อ น่าจะสู้สัก สิบครั้งกับเอ่อผู้เล่นประมาณก็สิบคน น่าจะใช่นะ ผมไม่คิดว่าผมเคยสู้ใครซ้ำ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ขอบคุณครับ อ่ะกลับมาเล่นเกมนี้ดูซิว่าผมเก่งขึ้นบ้างไหม เอาจำปุ่มไม่ได้แป๊บนึงผมจำปุ่มไม่ได้ อ๋อ space bar คือหลบจำได้ละ เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ What เมื่อกี้ skill อะไร หมุนตัวอย่างเดียวเลย เอาก่อกดหลบ เอ่อ เร็วเกินไปหน่อย โอเค ต้องอย่าชกจน stamina หมดงั้นจะไม่ดี ผมได้คำแนะนำมาจากคนดูอ้า โอ้ วู้ ชกผมสิวู้อ่าผมหลบผิดอีกแล้ว ต้องต้องเรียนรู้วิธีหลบให้ถูกต้องที่มันเป็นแบบ ภาพขาวดัง ภาพขาวภาพขาวดังภาพขาวดำโอ้โอ้ ดีมากเหนื่อยใช่ไหม อืม อีกแล้วเขาทำอะไรอ่ะเออกลัว เอออ่ะ อ่าแป๊บหนึ่งนะต้องไปเปิดประตูมีคนนอกประตู มาเลยมาเลย ว้าหลบผิดอีกแล้ว อ๋อแต่ได้เคาน์เตอร์ก็ยังดีหน่อย <laughs> ผม ผมกดหลบแต่มันพุ่งเข้าไปหาอย่างเดียว <laughs> อืมอ้าว เอากดบล็อก แย่จัง โอ้โนบล็อกหมดหมด โอ้โห เขาชกผมรัวๆเลย ผมกด หลบแต่มันพุ่งข้างหน้าเนี่ย กดผิดตลอดเลย โอ้ วัดโลกเขาหมดแล้วเมื่อกี้ยังบล็อกได้อยู่เลย ได้เหนื่อยแล้วใช่ไหมขอชกบ้าง โอ้ โอ้โน วู้ โอเค เมื่อกี้น่าจะเกือบล้มละเกือบล้มละ จะต้องหาจังหวะคิวคนนี้ให้สวยๆด้วย โอ้โน หาจังหวะคิวเขาสวยๆเขาคิวผมสวยแทนโอ้โหดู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  อ่า ผมไม่รู้ว่าเขาดิ้นแบบนั้นทำไมนะแต่มันดูน่ารักดีนะดึงดึงดึง อยากปลดล็อกแบบนั้นบ้างจังเออเออ หมัดไหนหนักจัง อีกแล้วเขาทำอีกแล้วดึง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  ผมทำอย่างนั้นได้มั้งเนี่ย เออ ผมเพิ่งสังเกตเห็นมันมีปุ่ม R นี่ปุ่ม R คืออะไร อ๋อนี่เหรอ อ๋อมันคือปุ่ม R แดมซี่ คืออะไรผมไม่มั่นใจ อ่ะกดไม่ได้แล้ว อ๋อเมื่อกี้น่าจะต้องกดค้างเหรอไม่มั่นใจงงๆอยู่วู้ เกือบ นั่นไงเขา เหมือนมันใช้ไม่ค่อยได้ผลนะเอออย่างน้อยผมไม่มั่นใจว่าเขาทำเพื่ออะไรเพราะผมก็ตีเขาโดน โอ้ เออรอดูของผมบ้าง อ๋อมันคืออันเดียวกัน <laughs> อ๋อนี่ไงผมทำบ้างผมเป็นหนอนดึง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  <laughs> วู้ สวยงามจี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  มาเจอกันโอ้ my god ทำไมเขาเดิน เขาเดินแบบนั้นล่ะโอ้โอ้ผมน่าจะเจอแบบระดับโปรได้เลย โอเคแอนิเมชันยังบล็อกอยู่ตอนแรกคิดว่าแบบเผื่อว่าแอนิเมชันการต่อสู้เขา มันจะไม่บล็อกตัว เออ โอ้ กดช้ากันไป วู้หลบสวย <laughs> คนนี้ห้าหลอกเขาเท่มากเลย <laughs> อ้าวผมชกไม่โดนอีก โอ้ my god สู้ไม่ไหว <laughs> คนนี้เขาเท่เกินไป ผมสู้เขาไม่ได้ นี่คือผมมาเจอแบบพวกแบบระดับปรมาจารย์เมื่อเนี่ย ดูเขาหลบผม สู้แบบไม่เอามือขึ้นด้วย วู้โอ้โหหลบสวย เมื่อกี้แอนิเมชันตอนชกมันไม่มีแอนิเมชันนี่ โอ้ no เออ อืม <laughs> เดาออกเดาออก เออ โอ้โอไม่นะโอ้ ตกใจจนเผลอปล่อยชกเลยโอ้โหแต่เมื่อกี้ปล่อยชกจริงจังแต่ปล่อยผิด อ่ะเมื่อกี้ผมชกโดนเหรอผมคิดว่าผมโดนชกดูผิด โอ้ no ผมลืมดู stamina ของตัวเอง มาสิ โอ้ no โอ้ no โอ้โห อืออืออือ เออ ตื่นเต้นมากเลย โอ้โหพอเจอคนที่แบบชกเป็นๆนี่มันยากเหมือนกันนะเนี่ย อู้ หมายถึงทุกคนที่ผมสู้ก็แบบหมายถึงชกเป็นแต่แบบดูเหมือนคนนี้เขาจะมีประสบการณ์เยอะกว่าคนอื่นๆ โอเค โอเคใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้ โอ้โอ้โอ้โหแล้วเลือดเหลือแค่นั้น บล็อกไว้ก่อนบล็อกไว้ก่อนแล้วก็โอ้ กะจะกดหลบแต่กดหลบไม่ทัน นั่นไงเขาหลบผม ผมน่าจะสลบแล้ว โอ้โหเลือดอยู่แค่นั้นจะเหลือให้ผมเลือดแค่นี้ทำไม ชกผมเลย เออ โอ้ no โดนเต็มๆเออ อ่าคือ ล้ม <laughs> พื้นนี่มันเย็นสบายดีเหมือนกัน ไม่ต้องลุกแล้วอ๋อ คิดว่าตัวละครจะไม่ลุกจริงนะเนี่ย โอ้ย เออผมมีคิวนี่ อ๋อกด ไม่โดน ต้อง ต้องรอจังหวะอย่างนี้อ๋อไม่จังหวะแบบนั้นผิด โอ้ หมัดผมสั้นเกินไปผมลืมไปว่าผมชกด้วยหมัด ระยะการโจมตีมันสั้น อ๋อ วู้ พยายามแบบกดหลบให้ได้นะแต่ยังไม่เข้าใจว่าตกลงพอเขาจะชกมือซ้ายมือขวามันต้องดูยังไง โอ้ no โอเค ต้องเล่นแบบช้าๆคนนี้เขาเก่ง เดินออกเดินเข้าเดินออกเดินเข้าวู้โอเค <laughs> เดี๋ยวลองลองกดใช้ R ดีกว่ามันคืออะไร R กดใช้ปุ๊บโดนตีเลย โอ้ no บล็อกหาย เออเออเออโอ้โหโอ้โห โอ้ my god มี ปีศาจอยู่ข้างในตัวคุณเหรอเออ เออ โอ้ my god ผมไม่ลุกได้ไหมผมไม่อยากสู้กับปีศาจผมมาสู้มวย สู้กับคน แค่มาชกมวยปกติโอ้เพิ่งลุกแท้ๆ ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆเริ่มผมเริ่มเงียบแล้วพอผมเริ่มจริงจัง <laughs> อ๋อเมื่อกี้จะกด คิว กดผิด ต้องหาจังหวะดีๆกดไอ้พลัง คิว ไม่ค่อยได้ โอ้ ไม่ไม่ stamina จะหมด โอ้ โอ้ โอเคโอเคโอเค ใจเย็นๆเอออ่าผมไม่ได้ใจเย็น <laughs> ผมแพนิคไปกด เมื่อกี้น่าจะรอโอ้ โอ้ เอาเอาแล้วผมจะพุ่งเข้าไปหาเขาเพื่อ <laughs> โอ้ เคาน์เตอร์โดนผมเนี่ย โอ้โหเกือบ ฮะอ๋อ แอนิเมชันการชกมันหาย โอ้โอ้ เออ <laughs> จี จีผม what ผมเข้ามาได้ยังไง เมื่อกี้ผม ผมไม่ได้ตั้งใจ โอ้ย โดนชกก่อนเลย คนนี้เขาบล็อกเยอะก็ต้องแบบชกเยอะนิดเยอะหน่อยมั้ง โอ้ โอ้ผมหลบทางผิดอีกแล้ว โอ้ ไม่รู้ว่าแต่ละสไตล์นี่มันมีผลไหมนะเออ เอโลเขาจะหมดแล้วโอ้ <laughs> แต่ผมชกช้าเกินไป โอ้ โอ้คนนี้เขาชกเร็วมาก เออ มีสายฟ้าด้วยเออผมต้องแบบเน้นหลบน่าจะบล็อกคนนี้ไม่ได้ โอ้ กดหลบยังไม่เป็น โอ้ โอ้ยโล่หายแต่คนนี้เขาก็หมด stamina พอดีเกือบไปแล้ว มามามาเอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมเขา warp ได้ เอ๊ะ ดูเหมือนคนนี้น่าจะเหนือกว่าผมเยอะเลย อืม ต้องพยายามเอาโล่ออกให้ได้ เออ stamina จะหมด โอ้ยชกผิด อ่าสวยงาม ต้องต้องเปลี่ยนวิธีเล่นสไตล์คนนี้เขาเกือบเอาผมล้มแล้วเมื่อกี้ หมัดหมัดเขาเร็วกว่าผมเยอะเลย หมัดเร็วแล้วก็บล็อกได้นาน เออ ไงบล็อกออกแล้ว แต่บล็อกมันน่าจะคืนทันทีเลยใช่ไหมโอ้หลังจากที่มันพัง โอ้ไม่นะเออเดินผิดจังหวะ โอ้ผมน่าจะเออน็อก อ๋อ stamina เขาหมดพอดี ผมรอด เออ โอ้ no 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 โอ้เกือบ นั่นคืออะไร skill วิ่งมีเสียงวึ้งด้วยเพิ่งสังเกต โอ้โอ้โหชกลืมไปว่าหมัดของเขามันเร็วกว่าผมก็ เออ อ่าเออ นั่งนับพื้นเลยพื้นมีกี่พื้นโอ้มีหนึ่งพื้นแต่มันไม่ใหญ่โอเคตามนั้น <laughs> ต้องพยายามลองให้คิวให้ได้ด้วย โอ้ no ผมพูดทุกครั้งโดนทุกครั้งเลย <laughs> พยายามคิวคนอื่นโดนเองตลอดเออโอ้โห goodbye uh, see you again <laughs> อ้าวเฮ้ย ฉากเมื่อกี้มันมันมากแต่พวกเรากลับมาอยู่ยืนอยู่ตรงนี้มันก็เออ แปลกๆอยู่นะ อ้าวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เขาเหรอผมแหลกเนี่ย เอ โอ้จะหมดแล้ว เออ อ๋อเขาปล่อยโล่ อ๋อโดนบังได้อย่างเดียวเลยอ้า หยิบบล็อกเลย เออโอ้โดนด้วย ไม่ได้คิดว่าจะโดนนะครับ โอ้ โอ้ no เอาโล่ออกอืมแล้วก็อีกมัด แล้วก็อีกมัดอ่า จี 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 ขอบคุณที่ดูวิดีโอนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ แล้วคอมเมนต์มาได้เลย ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไร แนะนำมาได้เลยนะครับ บ๊ายบาย